เชื่อว่าเราทุกคนก็คง มีประสบการณ์และสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราอย่างเจาะจงนะครับที่ผ่านมา เราคงไม่ใช่เป็นคนที่ ตื่นเต้นชั่วคราวนะครับเราต้องเอ่อรักษาชีวิตรักษาไฟ ที่ท่านบูชาไว้อย่างสม่ำเสมอนะหมายว่าต้องเติมน้ำมันนะตะเกียงจะไม่ขาดน้ำมันนะครับมันก็จะต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเราเดินกับพระเจ้าไม่ใช่วิ่งร้อยเมตรนะครับแต่ว่าเป็นการดำเนินชีวิตแบบมาราธอนนะจึงต้องเป็นคนที่อึดและคนที่ สัตย์ซื่อกับพระเจ้านะครับนั้นก็อยากจะหนุนใจนะพี่น้องมีโอกาสได้ไปชาร์จพิเศษก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เรามีโอกาสได้ไปค่ายนะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายเรานะครับแต่เราเองต้องตอบสนองต่อพระเจ้าในการที่จะสัตย์ซื่อกับพระเจ้าในการที่จะกลับมาเอาจริงเอาจังกับตัวเราเองในเรื่องต่างๆที่เราได้ยินมานะครับนั้นสิ่งที่พี่น้องหนุนใจก็เป็นสิ่งที่หนุนใจซึ่งกันและกันเราเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นจริงอยากจะมีก็ได้ กำชับด้วยพระคัมภีร์เพิ่มเติมในวันนี้นะครับสัก สองสาม ข้อนะครับเพื่อเราจะได้มั่นใจ แล้วก็ว่าพระเจ้าทรงสัญญากับเราอย่างไรเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบ ข้อที่สิบสอง สิบสามนะครับ แต่ที่จริงเราอาจจะคุ้นเคยกับเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดใช่ไหมว่าพระเจ้ามีแผนการเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่ทุกภาพแต่สิ่งที่อยากจะมีก็ได้มาหนุนใจเราในโดยเฉพาะในเรื่องของการอธิษฐานการที่เข้ามาหาพระเจ้านะครับ ในในข้อนี้ข้อสิบสอง สิบสามบอกว่าแล้วเจ้า จะทูลขอต่อเรา และมาอธิษฐานต่อเรา และเราจะ ฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วย สิ้นสุดใจของเจ้านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็น กุญแจสำคัญนะครับที่จะ หนุนใจเราว่าเราจะมาหาพระเจ้าด้วยสุดใจนะเพราะตรงกับหลักการพระมหาบัญชาที่พระเยซูคริสต์ได้บอกสอนเราไว้ใช่ไหมได้บอกเราว่าต้องรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของเราหมายก็ว่าทั้งชีวิตของเรามีสิ่งใดเราต้องทำสิ่งนั้นสุดกับพระเจ้าทั้งฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายจิตใจฝ่ายร่างกายนะครับอันเนี้ยเราก็คงแน่นอนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่หนุนใจเราที่มีการได้ไปฟังแล้วก็เป็นตัวอย่างเหมือนกับที่เราฟังเทศวันนี้เป็นแบบอย่างพี่น้องชาวเทสโลนิกาและพี่น้องที่เกาหลีก็เป็นแบบอย่างที่หนุนใจเรานะครับแต่มากกว่าภายนอกนะครับภายนอกก็การร้องเสียงดังก็เป็นการปลดปล่อยที่ดีพี่น้องเข้าใจใช่ไหมครับ บางคนบอกโอ้เราจะทำยังไงเราไม่มีเสียงดังไม่เท่าคนนั้น แต่สุดใจของเรานี่นะสามารถทำได้ทุกคนนะสุดใจเนี่ยซึ่งหมายถึงอาจจะทั้งสุดกำลังด้วยนะที่เรามีได้อธิษฐานร้องเรียกหาพระเจ้านะแสดงสะท้อนถึงความปรารถนาแบบสุดๆนะเราจะไปบอกกับคนอื่นได้ด้วยความรู้สึกเออ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแบบนี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้ ใช่ไหมเพราะเราไม่ต้องการแบบสุดใจ พี่น้อง ในสิ่ง เราเคยเห็นใช่ไหมฮะบางครั้งเนี่ยลูกบางคนที่มาอ้อนวอนต่อเราเนี่ยโอ้โห ลูกบางคนก็เป็นตัวอย่างการอธิษฐานที่ดีนะ โอ้เวลาไปห้างเจอเนี่ยจะเอาให้ได้เลย แล้วเราพ่อแม่ไม่ได้ <laughs> แต่พอลูกเป็นครับร้องเสียงดังไหมครับ เรารู้สึกเริ่มใจอ่อนแล้ว เออ จะบอกไม่ได้อีกไหมครับ ลงไปดิ้นเลย แต่ซึ่งจริงๆเป็นอาจจะเป็นรูปแบบที่การที่เด็กทำงานก็ไม่ใช่ถูกต้องแต่กำลังพูดถึงสิ่งที่แสดงถึงความปรารถนาของแบบสุดๆงั้นเนี่ยการแสดงออกของเราก็ต้องเหมาะสมด้วยนะและมีสติปัญญา นะครับเมื่อเราจะมีศาลนมัสการแห่งใหม่ถาวรที่เราจะไปเนี่ยเราจะมีห้องพิเศษเรียกว่าห้องเก็บเสียง และเราจะต่อปล่องนั้นขึ้นข้างบนเท่านั้น <laughs> ดีไหมโอ้โหพี่น้องร้องสุดเลยจะไม่รบกวนคนข้างเพราะเดี๋ยวคนข้างถ้าเราร้องผิดที่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเออวันนี้เจอคนไม่สติไม่ดีคนหนึ่งละ ใช่ไหมครับ <laughs> งั้นเราต้องรู้กาลเทศะด้วยนะไปโอ้โหเราเอาเต็มที่เลยนะฮะฝาบ้านของเราเป็นอะไรก็ไม่รู้ปรากฏว่าเนี่ยนะสิบห้องก็ได้ยินหมด แต่เรามีสติปัญญา สุดใจบางครั้งเราสุดใจแต่แม้ไม่สุดเสียงบางครั้งในอยู่ในที่เหมาะสมก็สุดเสียงกับพระเจ้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน งั้นพี่น้องก็ต้องประยุกต์ให้เหมาะสมเอเมนไหมครับ งั้นพระวจนะของพระเจ้า ในที่นี้บอกว่าสุดใจของเรา สุดใจสุดเสียงมันก็ไปในทิศเดียวกันไปในธีมเดียวกันอยู่แล้วแต่เราต้องมีสติปัญญานะครับที่เราจะร้องทูลต่อพระเจ้าพี่น้องครับเราก็ได้ฟังคำหนุนน้ำใจอย่างมากมายใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งมันไม่ใช่ ได้ปุ๊บได้ปั๊บทันทีแต่บางครั้งก็ฝึกชีวิตของเราการอธิษฐานบางครั้งเนี่ยพระเจ้า พร้อมที่จะตอบวันแรกประโยคแรกพระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าทราบก่อนที่เราจะอธิษฐานถูกต้องใช่ไหมครับแต่บางครั้งทำไมพระเจ้าให้เราอธิษฐานนานอ่ะ ใช่ไหมบางคนก็มีประสบการณ์ว่าอธิษฐานบางคนก็เร็วใช่ไหมยิ่งเป็นผู้เชื่อใหม่โอ้อธิษฐานพระเจ้าให้ให้เขาเลยนะฮะหนุนใจเลยบางครั้งเราเชื่อพระเจ้านานเอ๊ะทำไมเรื่องนี้อธิษฐานต้องนานพระเจ้ายังไม่ตอบ แล้วบางครั้งพระเจ้าต้องการฝึกหรือสร้างชีวิตแห่งความสัตย์ซื่อในการอธิษฐานในการเข้าเฝ้าพระเจ้า กลายเป็นวิถีชีวิตมากกว่าที่จะตอบซึ่งพระเจ้าก็พร้อมที่จะตอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยพระเจ้าฝึกเราทำไมเนี่ยฝึกทหารก็ต้องฝึกเป็นอย่างน้อย สามสี่ เดือนถึงมันจะอยู่มือจริงไหมครับทำไมเราฝึกกล้ามเนื้อจะขึ้นซิกแพคจากพุงเนี่ยกลายเป็นซิกแพคเนี่ยมันสามวันได้ไหม บางครั้งก็ไม่ได้ใช่ไหมแล้วฝึกบ่อยๆโอ้โหมันก็ มันก็จะดีฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ยพระเจ้าตอบเวลาไหนเป็นเรื่องของพระเจ้าวันนี้ฟังใช่ไหมครับผลลัพธ์เป็นความรับผิดชอบของ ผลลัพธ์หรือคำตอบคำอธิษฐานเป็นความรับผิดชอบของ พระเจ้าจำได้ใช่ไหม แต่อะไรเป็นหน้าที่ของเรา การเชื่อฟังและการตอบสนองเป็นหน้าที่ของเรา ดังนั้นเนี่ยเราก็สัตย์ซื่อตอบสนองนะครับทำตามเงื่อนไขพระเจ้าให้กุญแจของเราเราก็ใช้กุญแจนั้นอย่างสม่ำเสมอ เดี๋ยวประตูมันก็จะเปิดออกเอเมนไหมครับดังนั้นเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้พระเจ้าสัญญาอยู่แล้วพระเจ้าจะตอบเราเยเรมีย์สามสามสามนะสามสามข้อสามก็บอกแล้วจงทูลเราเราจะตอบเจ้าและจะบอกถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่เรามีไว้สำหรับเจ้าให้แก่เจ้า แต่พระเจ้าให้เราได้อธิษฐานกับพระเจ้ากลายเป็นวิถีชีวิตนะพี่น้องพี่น้องที่เกาหลีก็เป็นที่น่าหนุนน้ำใจนะครับเราเชื่อว่า เ, เวลาผ่านไปจริงๆวิญญาณในการอธิษฐานก็เกิดขึ้นด้วยสถานการณ์รอบข้างด้วยนะฮะพอเหตุมีสงครามมีความกดดันเลยทำให้กลายเป็นพระพรทำให้เขามีวินัยในการอธิษฐาน จนเป็นชีวิตเลยนะเขาถึงบอกว่าเวลาคนเกาหลีอธิษฐานเป็นไงรู้ไหมครับ ต้องสั่นกระดิ่ง ถึงจะหยุด <laughs> เข้าใจไหมครับ <laughs> สั่นระฆังเออไม่ใช่สั่นกระดิ่ง <laughs> สั่นระฆังหรืออะไรก็แล้วหรือเป่านกหวีดถึงจะหยุดอ่ะโอ้โหพี่น้อง แต่บางครั้งเนี่ยเรานำอธิษฐานพี่น้องยังไม่ทันอะไรเลยพี่น้องเสียงอ่อยแล้ว บางครั้งเราต้องฝึกจริงๆนะพี่น้องฝึกให้เราอธิษฐานออกมาพลั่งพลูออกมาจากภายใน มันล้นออกมาบางครั้งนี่เราเป็นไงครับ เราต้องฝึกใช่ไหมอธิษฐานเป็นภาษาพระวิญญาณมันก็อธิษฐานเต็มที่ได้ใช่ไหมสลับกันไปนมัสการก็ไม่มีอะไรเป็นกฎเกณฑ์อยู่แล้วยิ่งส่วนตัวเราก็มีอิสระนะเต็มที่กับพระเจ้าได้ นะครับเราไม่ได้ไปโอ้อวดใครแต่เมื่อเราสัตย์ซื่อในการอธิษฐานเดี๋ยวผลมันจะเกิดขึ้น เดี๋ยวผลลัพธ์จะขึ้นโอ้ทำไมเนี่ยพระพรเริ่มมาชีวิตคนนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงมีอิทธิพลต่อคนคนนั้นเขาเริ่มพาคนเริ่มคนมาแล้วฮะ ที่ผ่านมาเราใช้กำลังของเราโอ้ทำทุกอย่างคนก็ไม่ตอบสนองแต่เมื่อเราอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยโอ้มันเริ่มเกิดนะฮะ พระเจ้าเริ่มรับรองและเริ่มปลดปล่อยเข้ามา พี่น้องดังนั้นเนี่ยพระเจ้าต้องการสร้างชีวิตของเรา เพื่อเราสามารถรองรับ พระพรยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจะให้มาบางครั้งเราก็ขอพระเจ้าให้คนนี้แต่ว่า ถ้าเราไม่พร้อม ถ้าเราไม่มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างคนเข้ามาเขารับแบบอย่างที่ไม่ดีก็ ไม่ดีดังนั้นเนี่ยพี่น้องเราต้องเข้มงวดกับตัวเราเองนะครับรักษาชีวิตอย่างดีและผมเชื่อว่าพี่น้องก็ตั้งใจอย่างนั้นแต่บางครั้งเราก็ จิตใจเราก็พร้อมก็จริงแต่ร่างกายเราอ่อนกำลังใช่ไหมบางครั้งเราก็ตามเนื้อหนังเราก็โอ้ย คนเรามักจะอ่อนง่ายกว่าที่จะหนักแน่นใช่ไหมมันทุกคนก็มีแนวโน้มยังถูกดึงด้วยเนื้อหนังอยู่แล้วฉะนั้นเราจึงต้องหนักแน่นโอ้โหเข้มแข็งพระคัมภีร์เปาโลจึงว่าต้องทุบเนื้อหนัง นะจนอยู่มือหมายว่าต้องควบคุมตนเองนะปฏิเสธตนเองนะเอาชนะเนื้อหนัง นะบางครั้งเราก็เหนื่อยทุกคนก็เหนื่อยแหละครับ แต่บางบางครั้งเราต้องต่อสู้ เมื่อเราคิดถึงคนเนี่ยโอ้โห ดูเปาโลอยู่ในคุกสิโอ้โหมันน่าสงสารนะอีกมุมหนึ่งใช่ไหม แต่เปาโลกลับใช้โอกาสนั้นเนี่ยโอ้โหร้อนรนจนแบบคุกสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวเลย พี่น้องเราจะต้องพลิกสถานการณ์ได้ด้วยการอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างสุดใจ พี่น้องลองคิดดูสิในเวลาที่ เอลียา พนันขันต่อกับพวกพระบาลสี่ร้อยห้าสิบบนภูเขาคาราเมลพี่น้องลองคิดดูสิ พวกนั้นเนี่ยพี่น้องรู้ไหมครับ ในหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบเจ็ดโอ้โหเต็มที่เลยนะ ร้องตั้งแต่เที่ยงจนเย็นนะ และปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบเพราะ บาอันไม่สามารถตอบอยู่แล้วไม่สามารถตอบตามนั้นอยู่แล้ว เอลียาบอกสงสัยพระของเจ้าไปเที่ยว นะหรือว่าติดอยู่ร้านกาแฟไหนไม่รู้ แล้วบอกเอามากกว่านี้แล้วพวกนี้มันก็แสดงเลยนะ ทำเต็มที่แล้วเชือดเนื้อเห็นไหม พี่น้องเราไม่ได้ทำวิธีแบบนั้นแต่ว่าเราก็สุดใจกับพระเจ้าคนที่ไม่มีพระเจ้าแท้เขายังทุ่มเทเต็มที่เลย พี่น้องเห็นไหมครับคนยังไปยัง สิบวัดสิบห้าวัดเลย อย่าไปพูดอันนี้ไม่เหมือนใครพูดไง <laughs> นะฮะเราไม่ว่าใครนะฮะแต่ตอนนั้นเรามาเชื่อพระเจ้าเนี่ย จะพูดสักคำหนึ่งนะว่าเราต้องบ้าบินเพื่อพระเจ้าสักหน่อยดีไหม กินแต่ขนมบ้าบินแล้วบ้าบินฝ่ายวิญญาณบ้างและบ้าบินนี้ไม่ต้องไปทำในที่ผิดที่นะ ต้องมีสติปัญญาโอ้โหเอาจริงเอาจังแล้วพี่น้องเราจะเริ่มเห็นว่าโอ้โห อัศจรรย์จะเกิดขึ้นอาจจะมีบางคนที่พระเจ้าจะใช้ ทำอัศจรรย์พิเศษ ให้อธิษฐานเผื่อคนตายฟื้น วันก่อนฟังเลยใช่ไหมทุกคริสตจักรในอาลาตินอเมริกาจะมีบางคนที่เป็นขึ้นแบบว่าเราไม่ต้องขนาดนั้นก่อนได้เริ่มเห็นว่าระวางมือคนหายโรค พระเจ้าจะเริ่มทำในชีวิตของเราทั้งหลายของประทานจะถูกปลดปล่อยเอเมนไหมครับ งั้นก็อยากจะหนุนใจนะครับสิ่งที่พี่น้องได้รับการหนุนใจมาก็ดีแล้วพี่น้องรักษาทุ่มเทต่อไปนะการอธิษฐานนะครับนะพี่น้องเวลาอธิษฐานนะน้องจะเชื่ออย่าให้ที่พูดนี้เพื่อให้พี่น้องหนุนใจว่าสิ่งที่เราอธิษฐานไปเนี่ยไม่สูญเปล่าอยากจะหนุนใจนะครับก็ให้เรารักษาชีวิตแห่งการอธิษฐานนะเราอธิษฐานเผื่อครอบครัวสิ่งที่ผู้นำหนุนใจไปแล้วคนรอบข้างพี่น้องนี่คือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดที่เราต้องพาคนที่เรารักมาหาพระเจ้า ก็ฝากไว้นะครับมีหลายสิ่งที่เราอยากจะเห็นการฟื้นฟูเกิดขึ้นนะครับนะเนี่ยวันนี้เราได้รับการหนุนน้ำใจจากพี่น้องที่ไปค่ายนะว่าเราจะอธิษฐานกับพระเจ้าสมาพระเจ้าสุดใจ ข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูขอให้ถ้อยคำของพระเจ้าฝังอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายที่เราจะตื่นขึ้นในการร้องเรียกหาพระเจ้าสุดใจสุดจิตสุดกำลังสุดความคิดของเราเราเชื่อว่าแผ่นดินนี้จะต้อง สนั่นหวั่นไหวโอ้จะต้องเคลื่อนโดยคำอธิษฐานของคนของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาด้วยเถิดจุดไฟแห่งการอธิษฐานในชีวิตเราทั้งหลายเราจะรักษาไฟแห่งความกระตือรือร้นในการร้องหาพระเจ้าด้วยใจร้อนรนด้วยใจกระตือรือร้นในพระเจ้าโอ้พระองค์เจ้าเราจะไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อเนื้อหนังแต่เราจะตัดสินใจในการที่จะต่อสู้โอ้แล้วก็พึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดกำลังสุดใจในชีวิตของเราสรรเสริญพระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพระพรเหนือคริสตจักรของพระเจ้าโอ้คนมากมายจะหลั่งไหลกันเข้ามาถึงความรอด ขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน